คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ JS bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมฮะ วันนี้อยู่ผม Tifkung Channel เช่นเคยนะครับผมฮะ วันนี้ครับเราอยู่ในเกม Honkai Star Rail อีกเช่นเคยครับผมฮะแน่นอนครับว่าการที่เรามาเล่นเกมอย่างนี้ ในวันนี้ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลย นั่นก็คือนี่ฮะ ใช่ครับ kafka เข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับสี่ดาวตัวใหม่ที่ชื่อว่าลูก้านั่นเอง แต่แน่นอนครับว่าตัวเอกในวันนี้ไม่ใช่ลูก้าครับ kafka kafka คือตัวเอกของวันนี้นั่นเองครับผม ซึ่งผมเดี๋ยวรอมาตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะได้ kafka กัน ผมมีอยู่ประมาณเอ่อนิดๆหน่อยๆ ถ้าออกเร็วเนี่ยผมอาจจะไปสุ่มต่อที่ตู้ light cone นะ แต่ถ้ามันเหลือน้อยก็อาจจะมาลงตู้ถาวรละกันเนาะกูอยากได้ตัวละครเพิ่มไม่ใช่เลยหรอก คือตั้งแต่ตู้เซเล่ไปเนี่ย ผมไม่ได้สุ่มต่อเลยนะ ผมสุ่มแค่เซเล่เห็นปะได้เวทมาแล้วก็ต่ออีกห้า roll ตอนนี้มีก็ราวๆเก้า roll ได้มั้งเออแน่นอนว่ากูมีการันตี คือผมได้แน่ๆแหละ แต่ต้องมาดูว่ามันจะออกตอนไหน โอเค kafka พร้อมแล้วครับสาม สองหนึ่งไปครับสิบ roll แรก เฮ้ย โอ้โห มึง มึง spoil กู เอาไปใช้ตัวใหม่ ลูก้าแน่ๆก็มาทรงเนี้ยไม่ลูก้าก็แชมโป้กูยังไม่มี โหสิบ roll แรกไม่มาว่ะ หืมเอาดูครับสี่ดาวเป็นตัวอะไร แชมโป้ ก็ดี กูยังไม่มี เออ โอเค โอ้ ได้ของอารันมาหลายคน <laughs> กูได้ลูก้า <laughs> เอ้า กูได้ตัวใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย โอเค จบแล้ว เดี๋ยวเอา อุ้ย อ้าวแซมโบเดี๋ยวนะ กูได้สี่ดาวมาสี่อันแล้วนะ ไม่ดิสี่ดาวห้าอันเหรอสี่ดาวห้าอัน โอ้ เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดียี่สิบเก้าครับ ไปครับ ยี่สิบเก้าครับ ฮึบ เป็นไงฮะ ตัวแม่งไม่ อื้อหืออ่า ไม่มายี่สิบเก้าแล้ว เกมมึงมึงมึงจะให้กูลึกจริงเหรอ อย่าลึกเลย อย่าลึกเลย ขอเหอะสามครับ เอาสี่ดาวกูหายแล้วห้าแล้วเฮ้ยเจ็ดเอาสี่ดาวกูไปละแปดอ๋อแอสตราได้อยู่เก้าสิบเรียบร้อยแม่งสี่ดาวสี่ดาวกูไปกับตู้เมื่อกี้หมดแล้วแน่เลยดูทรงแล้วสามสิบเก้าครับ ไปครับสามเก้ามาไหม มาเหอะ มาไม่ไม่มา สามเก้าแล้วอ่ะ มา ไม่นะ kafka โอ้ จะสี่สิบแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ลูก้า ลูก้า จัปโปแม่งมามามาแค่สองรอบนั้นแหละ อ่า เน้นๆเลยว่ะ สี่เก้าครับ ไปครับตัวฟรีกูจะหมดแล้วนะ มาเหอะตัวฟรีกูหมดแล้วโอ้ ตัวฟรีกูหมดแล้วกูเหลืออีกหกอันเอง ขอข้ามเลยแล้วกันนะกูไม่ไหวละ โอ้โหแม่งไร้โคนด้วยไอ้บ้าเอ้ยแม่งเหลือเหลือหกใบกูดูโลที่ห้าสิบเก้าครับ ไป ห้าสิบเก้ามาไหม มาไหม ไม่มาไม่งไอ้กูข้าม ลูกาแซมโปกูสวอแม่งครบเลยว่ะ สิบเก้ากูแม่งเอากูลึกกูดูทรงละลึกแน่ๆไปครับ หกเก้ามาเหอะหกเก้าแล้ว หกเก้าแล้วโอ้โหกูข้ามเลย ลูก้า ลูก้ากูมาบ่อยมากเจ็ดสิบเก้าอันนี้มันมาแล้ว เชื่อปะ เชื่อปะมันมาแล้วนี่ไงโอ้โหซ้อนอย่างนี้ แน่นอนครับ แน่นอนอยู่แล้วฮะ วับ ย้อยย้อย ปับอือหือแม่งเอาซะกูลึกเลย อือหือ เอาซะลึกเลย อืม ต่อสาม สี่อย่าบอกมาสุดท้ายอ่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ดหก แปดหกลึก เออเก้าไงละมึง สิบ โหไม่กูลึกด้วยว่ะ กูว่ากูจะเก็บไปไลท์โคนต่อสักหน่อยแม่งเอ้ยมันสุ่มได้อีกประมาณกี่รอบวะเนี่ย อ่าพันมันรอบละพันหกใช่ป่ะละพันหกเปิดได้อีกประมาณสามรอบเหรอ สามรอบอย่างนั้นเหรอ กูว่าไลท์โคนเนี่ยกูไม่น่าได้กูว่ามาตู้ถาวรดีกว่า <laughs> อย่างน้อยคือก็อยากได้ อยากได้ตัวตัวใหม่เพิ่มอีกนิดนึงเพชรแม่งเหลืออีกสามโลผมมาลงกับตู้ถาวรเลยแล้วกัน มา ถ้ามันเหลือกูไปสุ่มไลท์โคนต่อด้วย อือหือไม่ออกกูเผาเกลือเล่นแล้วแม่งเอ้ย เฮ้ย ไม่ออก ต้องได้แล้วมั้ง เฮ้ยออกว่ะเฮ้ยห้าดาวอีกตัวหนึ่งเออก็ยังดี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 ขอขอคาร่าป่ะคาร่าป่ะคาร่าคาร่า ขอคาร่า มามามา ฮึบ ฮึบโอ้เจอไอ้ มึงทุกไอ้ โอ้โอ้ ไอ เออ สิ่งที่เราได้มาวันนี้ครับ เจอผาด อ่าเจอวอลครับเจอวอลได้ จีสามเอาหมูกดไม่โดนสักที โอ้โหแม่ง เกมโฮโยแม่งก็จะเป็นโฮโยอยู่วันยังค่ำเหรอวะ เอาละครับเรามาดูของอัพทรัพยากรกันดีกว่านะฮะดูซิโอ้ตัวเลเวลโอเคอยู่ อืมนี่ <laughs> อัพได้รัวๆอัพได้รัวๆเริ่มหมดแล้ววะ แต่จะไปกลัวอะไรไปกลัวอะไรจะ Light Cone อ่ะ Light Cone ที่ ที่ work ก็มึงมึงเปล่ามึงเอามานี่กูไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นมึงอยู่แล้ว รีลิกซ์อย่างงั้นเหรอ ธาตุไฟฟ้า กูไม่มีนี่หว่าสวยแล้วกู <laughs> ของอัพกูไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มไว้เลยแม่งเอ้ย ขอพูดสำหรับตัวนะ ลูก้ากูไป ซี สาม ฮัลโหลโคตรเกลือมึงปากูไปเจ็ดสิบโลอ่ะเจ็ดสิบเก้าอ่ะมาตั๋วฟรีกูก็เหลือด้วยตั๋วถั่วถาวรเนี่ย ออกไม่ออกอ่ะ ไม่ออกไงสุ่มทีละใบไปไม่ออกไง หมันไส้แล้วกูเผาแม่งเลยเนี่ยเผาแม่งเลยเนี่ยเออมาดิ มาดิอย่างกูเอาหมดโลอ่ะเอาหมดโลอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว มาไงมาไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยครับ โอ้กูไม่ได้ทับฟาดของจริง ของจริง โอ้โอ้ เกมดีนะครับเกมดีที่ลงตัวนะฮะให้กุยป่ะให้กุยป่ะให้กุยป่ะมาเลยมาเลยโตหลุดเลทก็ได้หลุดเลทก็ได้กูไม่ว่าแล้วจังหวะเนี้ย อืมจังหวะนี้กูไม่ว่าแล้วหลุดเลทก็ได้กูไม่ว่าหรอกมาเถอะมาเถอะ ขอห้าดาวอีกตัวหนึ่งมันยังไม่สมใจกู ขออีกอ่า อ่า อ่า มาอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายมาแล้วไม่เงย <laughs> ไม่มี ขอบคุณจะเอาของใหม่ด้วยนะต้องต้องเอาเอามาเดินว่ะต้องเอามาเดินอ่ะจริงๆ นี่ kafka โอ้โหไหนดูดิเป็นดาบ โคตรเท่อะโคตรเท่อะครับเดี๋ยวเราเราไปดู skill กันดีกว่านะครับอ่ะไปเริ่มทดลองใช้ไปดิ kafka เนี่ยจะเป็นตัวละครที่จะทำ damage ต่อเนื่องได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ โอ้โอเค เออ แม่งมาเป็นสไปเดอร์แมน นี่ฮะโอ้โหนี่สร้างเป็น damage ไฟฟ้าเป็นตัวปกติได้แหละเอาเพราะกูไม่อ่านแล้วกันคือผมเชื่อว่าทุกคนคงอ่านและหาข้อมูลมาอยู่แล้วแหละไม่ใช่กู สนอะไรล่ะมาดิ โอ้ย ตีแรงมากเลย เจโป้เองก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าแปะสถานะต่อเนื่องได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมฮะนี่ครับ ฮึบ นี่ไง
楽しめるといいのです。
อ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรออ๋อ แค่แค่ งั้นเอ้ยกูลืมกดอันติครับก้า โอ้โหเน้นๆ เอาละ
素晴らしい時は
ลุยเลย
お別れの時間よ。
อือหือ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  ปัง อ้าวเยี่ย
呼吸するその感覚覚えて。
ฮึบ นี่นะ อ๋อมันเป็นการย้ำ damage ต่อเนื่องเหรอโอ้ โคตรเฟี้ยว แล้วก็ไปอีกหนึ่งทีนั่นแหละ เรียบร้อย ดีครับดีครับ kafka เป็นตัวที่ดีมากๆถึงจะกากกูจะบอกว่าดีอ่ะ <laughs> ถือว่าวันนี้ครับกำไรกำไรแบบกำไรเลย มันเหลือดิ มันเหลือดิไปกดทีเผลอกดทีเผลอ มาไหม ไม่มา โอ้โหเอ้ยอันแน่ <laughs> กูยังเหลืออยู่ไม่ไม่เก็บไว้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  อดทนอดทนอดทนอดกั้นอดทนอดกั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมฮะเรียกได้ว่าคุ้มค่าจะจัดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากครับได้ทั้งตัวละครแล้วก็ได้ทั้ง light cone นะครับผม เรียกได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะปั้นแบบสุดๆเลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมฮะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บาย จ้า